การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่ทำให้คนทั่วทั้งโลกกำลังหวาดวิตกอยู่ในขณะนี้
เรานับนับดูนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สองเดือนนะคะที่เราต่อสู้กับโควิดสิบเก้าการออกมาตรการต่างๆของ
องค์การอนามัยโลกได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าตอน
จากผลกระทบของโควิดสิบเก้า
รัฐบาลแต่แน่นอนสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าครอบครัวของคนขับรถเมล์สาย
ฮัลโหลครับ พ่อผู้ใหญ่ครับ ผมมาฮอดแล้วครับ มาฮอดโพธิ์ชัยแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ท่าอยู่หลังตลาดครับผม ครับ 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 สวัสดีครับ ตั้งแต่ไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มระบาด ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไป ผมกลายเป็นคนตกงานอย่างกะทันหัน ผมเฮ็ดตัวบ่ถูก สมองเบลอไปหมด โอ้ สวัสดีครับ พ่อผู้ใหญ่มาหมดทีแล้วนะครับผม
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย พอแต่นั่งห่างกันสองเมตรเด้อ
ที่ผมนึกได้คือ ต้องกลับบ้าน อย่างน้อยน้อยอยู่บ้านก็มีคนห่วงใยผม
ซ้าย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 ขวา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 เอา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 เออ ยามใดมันสิหนีน้อบักโควิดใส่กะยากหันใจก็บ่ออก
หน้ากากอนามัยดูเหมือนจะเป็นปัจจัยที่ห้าที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตประจำวันของผม โควิด สิบเก้า หลายคนเห็นเป็นวิกฤต แต่เมื่อใช้สติไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน สำหรับผมเห็นเป็นโอกาส โอกาสที่สิได้อยู่กับเจ้าของหลายขึ้น โอกาสที่สิได้เรียนรู้ว่าต้องพึ่งเจ้าของให้หลายหลาย อย่าหวังพึ่งคนอื่น โอกาสที่สิได้เรียนรู้ว่าอย่าท่าให้เกิดวิกฤตแล้วค่อยคิดหาทางออก โอกาสที่สิได้ใส่ใจสุขภาพเจ้าของหลายขึ้น โอกาสที่สิได้หาความรู้เฮ็ดให้เจ้าของมั่นคง เหตุการณ์ในเทื่อนี้สอนให้เราต้องมีสติ บ่ประมาทในการใช้ชีวิต และที่สำคัญต้องวางแผนการใช้ชีวิตให้ดี ผมเชื่อว่าในวิกฤตยังมีโอกาสที่สวยงามในการเริ่มต้นใหม่เสมอ แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องเฮ็ดทันทีคือรับผิดชอบต่อสังคม โดยการแยกตัวสังเกตอาการ สิบสี่ มื้อ
สามสิบหกจุดห้าค่ะบ่มีไข้ค่ะ ช่วงนี้คุณหมออยากให้อยู่บ้านเมาะๆแมะๆก่อนค่ะ นี่คุณหมอก็มีเจลล้างมือมาให้เอาไว้ล้างมือเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อเรา เพื่อเขา เพื่อทุกคนปลอดภัย หยุดเชื้อเพื่อชาติ